มาแล้วมุมสวยๆกัน ว่าไงลูก <laughs> อะไรอ่ะโอ้ยสวยมากย่านี่สวย อืม อืม ว่าไงตัวเล็ก หืม เอาไปบังน้องอีกแล้วไปกั้นน้องทำไมอ่ะปิดกั้นความรักระหว่างน้องทำไมอ่ะ หืม อืมเอาเอาเอาเกงอ่ะพังหมดแล้วเช็ดเปื้อนหมดแล้ว ไปไปเตรียมตัว ไปเลย ไปเลย เร็วเร็ว เร็วลูก เร็วเร็วลูกไป <laughs> รู้หน้าที่ มาถึงก็ต้องวิ่งกันละ ออกกำลังกายไงครับเข้าใจเปล่าครับออกกำลังกายครับ อะไรอ่ะ เตะตูด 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 เตะตูดเตะตูด เตะตูด เตะตูดซะเลย ทางนี้ดอกผิดทางแล้ว ข้าแมวข้าแมว ผิดทางผิดทางมา ดูมันดูมัน จะโชว์ออฟไปไหนเนี่ย นะ มาประจำที่ที่เดิม ตรงนี้ เออนี่แหละที่เดิมของเรา อ่านี่คือตลาดต้นพยอมอยู่ข้างนอกนี้ ที่รถวิ่งกันจอแจจอแจเจอแจเนี่ย หิวเหรอแลบลิ้นแผลบๆนี่หิวเหรอลูก อืมตัวเล็ก <laughs> เดี๋ยวให้อาหารหมาก่อนนะครับ <laughs>